สี่เทคนิคโพสต์ยังไงให้ขายดีเรื่องนี้แม่ค้าออนไลน์ต้องรู้ค่ะ หนึ่ง ภาพของคุณสวยหรือเปล่า หยุดนิ้วมือคนได้หรือเปล่า ภาพของคุณสดใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่เอาภาพบริษัทมาลง หรือเอาภาพเดิมๆซ้ำๆมาลง Facebook ไม่ให้ค่าการมองเห็นนะคะ แถมลดค่าการมองเห็นคุณด้วยค่ะ สอง แคปชั่นของคุณดึงดูดใจลูกค้าหรือเปล่า แคปชั่นคุณอยากทำให้ลูกค้าอ่านบรรทัดถัดไปบรรทัดถัดไปหรือเปล่าและที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณโพสต์เป็นแคปชั่นขาย ค่าการมองเห็นก็จะลดลงนะคะ พยายามนะคะ อย่าให้ติดเป็นโพสต์ขายของเด็ดขาด ถ้าลบได้แล้วแก้ใหม่ทำได้ยิ่งดีค่ะ สาม นะคะ ดูว่าเวลาของคุณว่าคุณโพสต์ไปช่วงเวลาเนี้ยบ่ายโมงอาจจะไม่มีคนเห็น แต่ถ้าโพสต์สักเที่ยงครึ่งอาจจะมีคนเห็นมากขึ้น สาวๆทำงานประจำนะคะ ลูกค้าของคุณนะคะที่เขาจับมือถือช่วงเวลานั้นเยอะที่สุด การโพสต์แล้วดูช่วงเวลานั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะสี่ค่ะ นั่นก็คือคอมเมนต์ค่ะ ถ้าคอมเมนต์ของคุณนะคะ มีคอมเมนต์ ห้าถึงสิบ คอมเมนต์ขึ้นไป โพสต์นั้นนะคะ จะเป็นโพสต์ที่ถือว่าเป็นโพสต์คุณภาพ เพราะว่าถ้าคุณเขียนแคปชั่นทั้งหมดลูกค้าก็จะเบื่อนะคะ แต่ถ้าคุณเอาไปไว้ใต้ล่างโพสต์ ถ้าลูกค้าอยากอ่านรายละเอียด เขาก็จะไปอ่านใต้โพสต์เองค่ะ แล้วแนะนำเลยนะคะ คุณต้องบอกทีมงานของคุณด้วยว่า ถ้าวันนี้เราเห็นใครโพสต์ขายของแบรนด์เราหรือแบรนด์อื่นก็แล้วแต่ให้ช่วยกันคอมเมนต์ถือว่าช่วยแม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะคะ สุดท้ายแล้วต่อให้คุณโพสต์เก่งแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่ทำต่อเนื่อง คุณก็ไม่ปังนะคะ อย่าลืมนะคะ ยอดขายสำคัญกว่ายอดไลค์ ดังนั้นยอดขายจะมาต่อเนื่องได้ ถ้าคุณมีวินัยแล้วทำต่อเนื่องค่ะ พบกันในคลิปถัดไปนะคะ